สวัสดีครับ วันนี้พบกับคุณครูก้อนหินนะครับ วันนี้จะมาอธิบายในเรื่องการใช้คำสั่งแสดงผลเป็นเสียงและแสงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย จุดประสงค์ของเรื่องนี้เนี่ยคุณครูก้อนหินก็ต้องการให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจคำสั่ง การแสดงผลของแสงและเสียงนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ การแสดงผล output ในรูปแบบของแสงและเสียงนะครับ ที่ตัว mBot เนี่ยเขาจะมีตัวแสดงผลติดมากับแผงวงจรนะครับ ก็จะมีตัว อาร์ จี บี LED ก็จะประกอบไปด้วยแสงสีแดง เขียว แล้วก็น้ำเงินอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเป็น buzzer นะครับ ก็จะแสดงผลในรูปแบบของเสียงนะครับ ก็เสียงตัวโน้ตนะครับ โดเรมีฟาซอนราที นะครับอ่าไปต่อเลยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นตัวแสดงคำสั่ง อาร์ จี บี LED นะครับ ที่อยู่ในโปรแกรม mBlock ไฟว์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว turn on light นะครับ with color red green blue นะครับ จะมี สาม สีใช่ไหมครับ red สีแดง green สีเขียว blue สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เราสามารถกำหนดค่าของสีเนี่ยได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ buzzer นะครับคำสั่งก็คือ play note นั่นเองนะครับ ก็มีตัวโน้ตให้เลือกตั้งแต่โดเรมีฟาซอนลาทีแล้วก็สามารถปรับจังหวะ beat ได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยในโปรแกรม mBlock ไฟว์ นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย วันนี้เราก็จะทำรถพยาบาลนะครับ รถพยาบาลเนี่ย ก็จะแสดงทั้ง เสียงและแสงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกทุกก้อนหินก็ จะมาที่คำสั่ง event นะครับ เลือกปุ่ม start จากนั้นเราจะใช้แบบกดปุ่มมันก่อนนะครับ เราจะไปที่ control นะครับ เลือก wait until มา แล้วมาที่ sensing ครับ เลือก when on bot button press นะครับ ต้องกดปุ่มที่ตัวหุ่นยนต์ mBot ก่อนถึงจะทำงานนะครับ จากนั้นเราเลือกคำสั่งเดินหน้า move forward ครับ แล้วก็จะมาที่ skip show นะครับ เลือก turn on light with color red green blue นะครับ จากนั้นเราก็จะให้เขาเล่นเสียงตัวโน้ตนะครับ ไฟรถพยาบาลก็จะมีทางด้านซ้ายขวาใช่ไหมครับ ซ้ายสีแดงขวาสีน้ำเงินใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ต้องทำทางด้านซ้ายก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็น left นะครับ left left สีแดง โอเคครับ เปลี่ยนตัวโน้ตเป็น ฟานะครับ ฟาสี่หรือ เอฟ สี่ นั่นเองนะครับ อ่าจากนั้นใส่คำใส่คำสั่งนะครับ wait second นะครับ เพื่อรอการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ copy มาเลยครับ ตัวด้านบน duplicate มาเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นศูนย์นะครับ เพื่อให้ไฟแดงติดดับนะครับ เห็นไหมครับ ต่อมาครับทำการ copy มาเลย เพื่อที่จะทำด้านขวาใช่ไหมครับ ไฟทางขวาก็จะเป็นสีอะไรครับ สีน้ำเงินใช่ไหมครับ blue เป็น สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ โอเค จากนั้นอย่าลืมเปลี่ยน ด้านล่างนี้ต้องเป็น T นะครับ ที สี่ อ่ะ T ตัวย่อคือ B ครับ เป็น บี สี่ โอเคนะครับ เราก็ได้ไฟกระพริบทั้งทางด้านซ้ายและขวาแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็ใส่ Forever นะครับ คลุมไปทีหนึ่งเพื่อให้ทำงานทำไมครับ ตลอดเวลานั่นเองนะครับ คุณครูก้อนหินขออนุญาตปรับความเร็วนิดนึงนะครับ เป็น หนึ่งศูนย์นะครับ ศูนย์ ปรับจังหวะบีทหน่อยนะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เพื่อให้ตัวโน้ตเล่นเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ เปลี่ยน wait second เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ เพื่อให้ ไฟกระพริบเร็วขึ้นด้วยนะครับ อ่าเด็กๆทันไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราอัปโหลดแล้วก็มาดู ว่าเราเขียนได้ถูกต้องไหมครับ เราไปดูกันเลย เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ และแล้วรถพยาบาลของเราก็สามารถ แสดงไฟ LED แล้วก็ ส่งเสียงตัวโน้ตใช่ไหมครับ ตรงตามที่เราเขียนโปรแกรมไว้ใช่ไหมครับ สนุกไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ ติดตามคลิปของครูก้อนหินต่อไปนะครับ ว่าจะมาสอนอะไรเด็กๆอีก สำหรับวันนี้คุณครูก้อนหินก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ